พี่อันนี้น่าสนใจอ่ะ มันคาบเขาใช้ทำอะไรได้พี่หมายถึงว่าทดลองหรือเก็บสะสมหรือสตาร์ฟได้ไหม
คาบ ของออยอ่ะคาบตัวนี้นะคะที่เราเก็บไว้จะเป็นตัวเมียซะส่วนใหญ่
เก็บคาบตัวเมียซะส่วนใหญ่สาเหตุ
เพราะว่าเอาให้ลูกค้าที่เขาอยากจะรู้เพศอะค่ะ
อ๋อ
ว่าการเช็คเพศแมงมุมอะ ทำยังไงดูยังไง
อ๋อพี่ออยเอาให้ลูกค้าศึกษาวิธีการเช็คเพศจากคาบ
ใช่จากคราบค่ะ
อ๋อเหรอ
จะง่ายที่สุดแล้วก็ชัวร์ที่สุด เนี่ยค่ะ
เนี่ยถ้าหน้าเอาไปสตาร์ฟหรือเก็บใส่กล่องสวยๆสะสมได้นะเหมือนสมัยก่อนตอนเด็กๆอ่ะผมจะเห็นมีพวกไอ้อะไรนะผีเสื้อใช่ไหมพี่
อันนี้ ค่ะ
สตาร์ฟใส่กรอบไว้ซึ่งไม่รู้ปัจจุบันยังมีอยู่ไหมนะ
มีคนทำค่ะบางคนใช้ตัวเป็นๆทำเลย
โอ้ใช้ตัวเป็นทำ
ตัวเป็นๆที่ตายแล้วนะคะ
อ๋อเขาเรียกสตาร์ฟอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้พี่ออยต้องการให้ดูเพศใช่ไหมครับหมายถึงว่าที่เขาไปศึกษาใช่ไหมครับ
คลิปนี้อาจจะสอนดูเพศไปด้วยเลย
อ๋อสอนดูเพศไปเลย
ไปดูคลิปนี้ก็ได้
<laughs> ได้ได้ได้
คลิปนี้ ใครที่อยากจะว่าดูเพศเนาะบางคนไปดูใน YouTube ดูใน Google อาจจะไม่ชัวร์เนี่ยค่ะร้านเราอ่ะจะสอนดูแบบนี้เลย
อืม
อันนี้คือคราบของจริงนะคะที่แมงมุมตัวเมียของเราลอกคราบมาแล้วเนาะเราก็เก็บคราบไว้พี่ซิ่งถืออันนี้ให้หนู
เดี๋ยวก่อน ขอขั้นนิดนึงพี่ทุกสายพันธุ์ดูเหมือนกันไหม
ทุกสายพันธุ์ดูเหมือนกันค่ะ
ทุกสายพันธุ์ดูเหมือนกันนะครับนี่คือเคสตัวอย่างนะ
ดูใต้ท้อง แล้วก็ถ้าเป็นตัวเมียมันจะมีติ่งตัวนี้ยื่นออกมา
ที่พี่คีบเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้
จะเป็นติ่งยื่นออกมา
คือติ่งยื่นออกมาแบบนี้เลยในตัวเมียนะคะ เราต้องกางคราบออกมาให้ได้แบบนี้ก่อน
อืม
ให้เหมือนตัวจริงมาเลยอะค่ะแต่เราดูข้างในเนาะ
อืม
ในตัวเมียเท่านั้นที่จะมีติ่งแบบนี้
อ๋อเหรอ
ถ้าเป็นตัวผู้มันจะเรียบไปเลยค่ะจะไม่มีติ่งอะไรโผล่ออกมาเลย
แต่เขาก็จะมีไอ้ตัวสีดำๆตรงนี้เป็นร่องอยู่เหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าจะมีติ่งยื่นออกมา
ถูกต้องค่ะทุกตัวมีเหมือนกันหมดทรงนี้เลยค่ะกางออกมาแล้วข้างในจะเป็นแบบนี้เลย
ทรงนี้เลย ในกล้องเห็นไหมเอ่ยเนาะ
อันนี้จะเป็นบึ้งดำ
ขอให้เห็นชัดนะฮะ บึ้งดำไทย
บึ้งดำของไทยเราเนี่ยค่ะ
ติ่งพี่ขออนุญาตพี่เขี่ยอีกนิดให้เขาเห็นชัดเจนได้ไหมครับว่าติ่งตรงไหน
เนี่ยค่ะ อันนี้ติ่ง
ตรงนั้นนะครับมันจะเป็นติ่งสีน้ำตาลไหมหรือน้ำตาลแดงนะครับ
ค่ะ
ยื่นขึ้นมา ใช่ไหมพี่ที่พี่เขี่ยยื่นขึ้นมาแบบนี้เรียกว่าเพศเมียนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเพศผู้จะไม่มีติ่งตรงนี้เลยนะครับ
เนี่ยเห็นชัดเลยแบบนี้
ไฟพี่กระพริบหรือว่ากล้องผมมันไม่เข้ากับไฟมันกระพริบใส่กันใหญ่เลย
ใช่ เนี่ยค่ะ ติ่งตรงนี้เนาะ
พี่เขี่ยใหม่นิดนึงฮะขอความชัดอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยค่ะ
นี่นะฮะติ่งสีน้ำตาลไหมน้ำตาล น้ำตาลแดงๆนะฮะ เป็นติ่งตรงนี้คือเพศเมียนะครับซึ่งใช้ดูในคาบก็ได้
จ้ะซึ่งจะชัวร์มาก
แล้ว จะชัวร์มากอ๋อถ้าดูในคาบจะชัวร์มากใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วถ้าดูจากตัวเป็นๆล่ะ
ตั้งแต่ ตัวเป็นๆบางทีก็อาจจะพลาดได้
อาจจะพลาดได้
ใช่ค่ะเพราะว่า
แนะนำดูคาบเหรอ
ดูจากคราบค่ะ2 นิ้วขึ้นไปจะเห็นชัดละ
อ๋อ2 นิ้วขึ้นไปดูจากคาบจะเริ่มเห็นชัดแล้ว
อ่า ใช่ค่ะ อ่า
อืม
หรือจะมาดูตัวเป็นๆที่ร้านเราก็สอนคนที่ซื้อของเราไปหลายๆคนนะคะ
อ๋อพี่ออยก็สอนดูตัวเป็นได้เหมือนกัน
ดู สอนดูทุกคนค่ะพี่เพราะว่าบางคนเขาก็อยากดูของตัวเองอะเนาะซึ่งไม่สะดวกส่งมาให้ดูบางคนอยู่ต่างจังหวัดมาทีก็อยากเรียนรู้ทุกอย่าง
อืม อืม อืมอืม
เราก็แนะนำให้ทุกอย่างค่ะพี่ไม่มีการกักเนาะที่ร้าน
อืมคือถ้าเราไม่สะดวกมาไม่ต้องส่งตัวคือเราดูจากคาบพูดง่ายๆนะครับนี่ตรงนี้เห็นชัดเลย
ใช่ค่ะ อ่า
ติ่งสีน้ำตาล
เราจะให้ทุกคนนะคะดูเป็นหมดเลยคนที่เลี้ยงเนาะ
นี่นะฮะเห็นไหมเอ่ยผมเห็นจากตรงนี้ผมเห็นนะเนี่ยสีน้ำตาลนะฮะ
เนี่ยครับมันจะยื่นออกมาโผล่ออกมา
ยื่นออกมาพี่ออยเขี่ยอีกนิดนึง
เนี่ยค่ะ
นี่ฮะตรงนี้เรียกว่าตัวเมียนะครับมันจะมีสีน้ำตาลไหม้ตรงนี้โผล่ขึ้นมานะครับ
จ้ะ
ตัวนี้คือตัวเมียนะครับ ถ้าตัวผู้จะไม่มีอันนี้เลย
ตัวผู้จะเรียบไปเลย
เรียบไปเลยอ๋อดูจากคราบน่าจะง่ายที่สุดแล้วเนาะ
อ่า ชัวร์ที่สุดเลยค่ะ
เสี่ยงต่อการไม่โดนกัดด้วย
ค่ะ
เอ้ยไม่เสี่ยงต่อการโดนกัดต้องใช้คำพูดนี้สิถ้าเราดูจากคราบ
<laughs> ค่ะ ชัวร์ค่ะยังไงก็ชัวร์แม้แต่ว่าจะเป็นแบบว่า คนที่ชำนาญแล้วก็ตามเนาะ
อืม
ดูจากภายนอกอะค่ะบางทีอาจจะพลาดได้
อาจจะพลาดได้
แต่ถ้าเช็คภาพอะค่ะมันจะไม่เพี้ยนเลย
อืม
ในตัวเมียเท่านั้นที่จะมีแบบนี้
อืมน่าเสียดายเรามีตัวผู้ตัวอย่างไหม
ตัวผู้ตัวอย่างเหรอ
เห็นพี่บอกว่าพี่เก็บแต่ตัวเมีย
ใช่ค่ะคุณพี่ ตัวผู้ไม่น่าจะมีนะ
จริงๆพี่ออยเอาอย่างนี้มาสตาฟใส่กรอบสวยๆตั้งใส่กล่องไว้อย่างเงี้ยสวยๆจัดแล้วตั้งมันนิ่งๆก็สวยนะ
ใช่ค่ะเคยทำแล้วก็มี
เออ เคยทำแล้วใช่ไหม
ใช่ อันนี้ในตัวผู้เนาะเดี๋ยวให้ดู
อ๋อเจอตัวผู้แล้วนะครับเราอาจจะได้เห็นตัวอย่างตัวผู้นะครับจากคาบตัวผู้นะ
ฉีดก่อนเดี๋ยวมันจะเกาะกัน
อ๋อต้องฉีดเพราะว่ามันเกาะติดกันมันแห้ง
จ้ะ
ฉีดน้ำลงไปนะครับว่าเมื่อกี้มันแห้งเกินไปเนาะ
เนี่ยค่ะแล้วก็กางคราบออกมา เหมือนเดิมเนาะ เนี่ยค่ะอันนี้คือคราบของตัวผู้
ผมไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มันจะไม่มีติ่งอะไรยื่นออกมาเหมือนตัวเมียเมื่อกี้
นี่นะฮะท้องตัวผู้เมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีติ่งอะไรออกมาเลย
จ้ะ
อืม
เนี่ยค่ะของตัวเมียมันจะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ตรงจุดนี้คือ
ตรงจุดนั้นน่ะใช่ใช่
แต่ในตัวผู้มันจะเรียบไปเลย
ไม่มีอะไรเลยเรียบๆเลยนะครับตัวผู้
อ่า
เป็นแนวทางแล้วกันเนาะท่านใดที่เลี้ยงอยู่ก็ลองดูจากคาบได้นะครับ
ค่ะถ้าดูในคลิปไม่ละเอียดก็มาดูที่ร้านได้
อืม อ่า
สอนดูทุกคนค่ะมาที่ร้านได้เลย
อืมอืม
ไม่กักไม่หวงวิชาอะไรทั้งนั้นนะ ที่ร้านนะคะจ้ะ
อืม โอเคอันนี้ฝาก
ยิ่งเรารู้มากเรายิ่งยินดีแบ่ง เราอยากให้ทุกคนรู้ไปเหมือนกันนะคะจ้ะ
อ่า ใช่ จะได้รู้ว่าเราต้องการเพิ่มตัวไหนถ้าเราคิดจะเพาะพันธุ์
ใช่
เออ อืมสวยเหมือนกันนะ ลูกค้าพี่ออยกำลังมา โอ้อันนี้อุ้ยลูกโตแล้วใช่ไหมเนี่ย
ดอเมาส์ก็ยังมีเรื่อยๆนะพี่นะ บางอันนี้ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกอันนี้ลูกโตแล้ว
อืม
หน้าร้านก็ยังมีขาย
พี่ออยเพาะแบบง่ายๆนะฮะเนี่ยอยู่ในร้านเลยนะ หน้าร้านก็ยังมีขายไหนขอชมหน่อย อ๋อเพราะฉะนั้นขอสอบถามเป็นราคาไปด้วยเลยนะครับพี่
นอร์มอนก็ขายอยู่คู่ละ500
นอร์มอนตอนนี้ทางร้านพี่ออยขายอยู่คู่ละ500
ใช่ค่ะ
จำเป็นต้องผู้เมียไหมครับหรือว่า2ตัว500
ได้หมดบางที
ได้หมด 2ตัว500ผู้ผู้เมียเมียได้หมด
ตีดหางขาวนิดหน่อยเราก็ให้บางที
อืม
อ่า
คือ2ตัว500เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะไม่จำเป็นต้องผู้เมียนะครับถ้าเป็น normal
จ้ะ อ่า
ซึ่ง normal พี่ออยก็คือมันไม่ normal แท้แล้วบางทีติดหางขาวก็ตีเป็น normal ให้เลย
ใช่ค่ะ
อืม
แบบเนี้ยเราก็ตีเป็นหางขาวติดพายหน่อย
ตีเป็นหางขาวติดพายหัวพายข้างด้วย
ๆจ้ะ
แต่ตีเป็นหางขาวอย่างเดียวราคาหางขาว
ถูกต้องค่ะ อ่า
หลังจาก normal ก็ต่อไปเป็นหางขาวพี่ขายเท่าไหร่ครับ
หางขาวก็คู่ละ600ค่ะ
คู่ละ600ไม่
500 600 700
แทบจะไม่ต่างกันแล้ว
อ่า
<laughs> หางขาวกับ normal แทบจะไม่ต่างกันแล้ว
พายก็แล้วแต่ตัวเนาะพี่เนาะ
พายแล้วแต่ตัวความสวยของความด่าง
อ่า คู่หนึ่งก็ 700ขึ้นไปค่ะ
ราคาเริ่มต้น ต่อคู่
ต่อคู่
700ขึ้นไปแล้วแต่ความสวย
ใช่ค่ะอย่าง ถ้าภายในน้อยแบบนี้ก็คู่ละ700
แบบนี้คู่ละ700ก็คือพายนิดหน่อย
ใช่ค่ะ อ่า
ทีนี้ถัดมาตู้นี้จะเป็น พายเยอะหรือเปล่าอันนี้พี่
อันนี้ก็พายเยอะค่ะ
อ๋อพายเยอะ
อ่า
ตู้นี้ราคายังไงครับ
500 600 700ก็แล้วแต่ตัวเนาะพี่เนาะ
แล้วแต่ตัวก็คือ500
อ่า
600 700แล้วแต่ตัว
จ้ะแบบนี้ก็พันขึ้น
ตัวนี้พันขึ้นก็คือเขาเรียกด่างบัวไหมพี่
ด่างแต่ว่าขาวเกิน80%
ขาวเกิน 80% อ๋อเขาจะเรียกความขาวเป็นเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
ก็คือด่างขาวเกิน 80% ตัวนี้อยู่ที่พันขึ้น
แต่ทุกตัวเนาะพี่เนาะไม่ต้องกังวลหรอกเพราะว่าพ่อมันขาวหมดแล้วอยู่แล้วแหละอยู่ที่ว่าใครเอาไปทำต่อใช่
ทุกตัวมาจากพ่อขาวล้วน ทุกตัวมาจากพ่อขาวล้วนถ้าตัวนั้นล่ะครับ
ตัวนี้ก็อยู่ที่2,500ถึง3,000นะคะ
2,500 ถึง 3,000 ก็คือขาวแทบจะเต็มตัวแล้ว
ประมาณนี้ จ้ะ
ไอ้ส่วนตัวที่มันเป็นรอยด่างๆนิดๆสีอ่อนๆอย่างนี้มีโอกาสขาว
บางทีตอนโตมันจะจางลงไปค่ะ
มันจะจางลง
หายไปเลยก็มีค่ะถ้าเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าแบบนี้ไม่หาย
หาอ๋อหายไปเลยก็มี แต่ถ้าสีเข้มๆไม่หายนะครับเนี่ยถ้าสีเข้มๆแบบนี้ไม่หายนะ
เนี่ยค่ะไม่หาย จะอยู่แบบนี้เลยแต่พวกเนี้ย
แต่
พอสอง
ถ้าจางๆพวกนี้มีโอกาสหายเป็นสีขาวไปเลย
ค่ะ ผลที่สองเวลาเขาผัดแล้วอะค่ะผลมันจะหายไป
อ๋อเริ่มจากขนสอง
ใช่ค่ะ อ่า
อืม โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ยังไงฝากอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ร้านพี่ออย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ยังมีขายอยู่นะคะติดต่อกันมาได้เนาะ
<laughs> ติดต่อมาได้เบอร์โทรเดิม
บางคนไม่เห็นเราลงในกลุ่มในเฟซอะค่ะนึกว่าเราไม่ขาย
อ๋อ นี่ยังมีขายอยู่นะครับ
อ่า ออเดอร์ก็ยังมีตลอดเนาะพวกมาเลอะไรพวกเนี้ยค่ะอ่า ติดต่อสอบถามกันมาได้
โอเค
แม่ค้าจะซื้อไปขายก็มีราคาส่งให้นะคะไม่แพง
มีราคาส่งสำหรับพ่อค้าแม่ค้าด้วย
จ้ะ
ฝากเบอร์โทรพี่ออยอีกครั้งหนึ่ง <laughs> นี่นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ทั้งไลน์ทั้งเฟซ ของพี่ออยนะฮะ